สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับกับใครๆก็เข้าครัว วันนี้เรายังอยู่กับธีมเมนูของ Valentine Day นะครับคุณผู้ชม ซึ่งเมนูนี้เป็นเมนูสุดท้ายแล้วนะครับ ส่วนใหญ่วาเลนไทน์เนี่ยเขาก็จะให้ของขวัญกันใช่ไหมครับ บางคนก็ได้ช็อกโกแลต บางคนก็ได้เค้กได้อะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับ บางคนได้เป็นของกินของขวัญต่างๆนะครับ วันนี้อัมก็จะหยิบ ของขวัญต่างๆ ของกินต่างๆนะครับ มารวมกันนะครับ ให้เป็น เมนูที่น่ารักน่ารักนะครับ สไตล์ของอาร์มนะครับ ชื่อเมนูว่า Chocolate Cup นะครับ with fruit and cake นะครับ เราไปดูส่วนผสมกันครับว่ามีอะไรกันบ้าง โอเคครับ ส่วนผสมนะครับ ตัวแรกเลยก็คือ dark chocolate นะครับคุณผู้ชม dark chocolate เนี่ย ใช้ตามปริมาณที่คุณผู้ชมสามารถสามารถแบบ dip หรือว่าจุ่มตัว cup ของเราด้วยนะครับ คือวันนี้อาร์มใช้ cup เล็กนะครับ เป็น cup ซิลิโคน เป็นถ้วยซิลิโคนเล็กๆแบบนี้นะฮะ เราก็จะ dip ลงไป ถ้าคุณผู้ชมใช้ภาชนะเท่านี้สามารถก็เดี๋ยวอาร์มจะลองเทียบให้ดูเนี่ยครับ มันก็จะจุ่มได้พอดีนะครับ อยู่ที่ไซส์ภาชนะของเรานะครับ ปริมาณช็อกโกแลตนะครับ แล้วก็มีสตรอเบอรี่ครับหั่นนะครับ แล้วก็มีสตรอเบอรี่สดที่แบบเดี๋ยวเราไว้หั่นตกแต่งด้วยนะครับ เชอร์รี่ครับ ช็อกโกแลตเค้กครับ วิปปิ้งครีมเนาะ อันนี้เป็นของตกแต่งหมดเลยนะครับ แต่หลักๆคือดาร์กช็อกโกแลตนั่นเองนะครับ สำหรับอัตราส่วนนะครับ สามารถติดตามชมได้ที่เว็บไซต์ของเรานะครับที่ food travel dot t v ครับ ขั้นตอนแรกนะครับ เราจะต้องมาทำ Chocolate Cup ของเราก่อนนะครับ เทคนิคก็คือเอาช็อกโกแลตนะครับไปเข้าไมโครเวฟนะครับ คือทีละประมาณ สิบห้า วิหรือ สามสิบ วิก็ได้นะครับ ดูที่ปริมาณของช็อกโกแลตของเราด้วยนะครับ คนให้เขาละลายพอละลายดีแล้วนะครับ ถ้าเราจะทำให้ช็อกโกแลตแข็งเร็ว ใส่ช็อกโกแลตที่ ยังไม่ได้เข้าไมโครเวฟครับ ใส่ลงไปเลย เด็ดอย่างนี้นะครับ เหมือน ลดอุณหภูมิตัวช็อกโกแลตด้วยนะครับ คนอ่าให้เข้ากัน จากนั้นก็เตรียม ถ้วยซิลิโคนหรือ cup ซิลิโคนเนี่ยนะครับ เตรียมไว้เลย แล้วก็จุ่มลงไปนะครับ จุ่มแบบนี้ อืม เหลือขอบนิดนึงนะครับ เพื่อให้ช็อกโกแลตเขาเนี่ยไหลไปโดยตามธรรมชาติของเขานะครับ สะบัดเขานิดนึงครับ แล้วก็ กลับด้าน พักวางบนถาดสแตนเลสอย่างนี้ครับ อืม กลับขึ้นมา แล้วก็คว่ำไว้เลย โอเคนะครับ เดี๋ยวพักให้เจ้าตัว Chocolate Cup ของเราเนี่ยเย็นก่อน แล้วก็ชุบซ้ำอีกรอบนะครับ ชุบสองรอบนะครับ เพราะว่าช็อกโกแลตเนี่ยจะได้หนาเนาะ โอเค เดี๋ยวเราพักให้เขาเย็นก่อนครับ โอเคครับ ตอนนี้อามชุบสองรอบแล้วนะครับ มันก็จะมีส่วนที่แบบว่าช็อกโกแลตมันไหลลงมาอย่างนี้ใช่ไหมครับ เราก็ หักเขานิดนึงนะครับ ตัดเขาออก เก็บไปละลายใหม่ได้อีกรอบนะครับ ไม่ต้องทิ้ง จากนั้นก็ ดึงครับ ดึง ตัวขอบถ้วยซิลิโคนนะครับ แล้วก็ ดันออกมา ก็จะหลุดออกมาได้ง่ายนะครับ บางคนถามว่าทำไมต้องใช้ซิลิโคน เพราะว่าซิลิโคนมันแกะง่ายนะครับ ถ้าเราเอาเนี่ยเอาถ้วยสแตนเลสไปทำเนี่ย มันจะแกะยากนะครับ นี่ แกะง่ายมากเลย ก็ เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนต่อไปกันครับ โอเคครับ ตอนนี้อาร์มเตรียมของครบแล้วนะครับ เรามาเริ่มทำกันเลยดีกว่านะครับ สำหรับขั้นตอนแรกนะครับ ของการตกแต่งนะ เพราะว่าเมื่อกี้เราทำ cup ไปแล้วเนาะ อาร์มก็จะใส่ ช็อกโกแลตเค้กนะครับ ที่หั่นเป็น ชิ้นเล็กๆแบบนี้นะครับ ใส่ลงไปกลาง Chocolate Cup ของเรานะครับ พลิกนิดนึง จากนั้นเราก็ เตรียมวิปปิ้งครีมครับ บีบลงไปเลยครับ ลงไปข้างๆก่อน ให้ดูเต็มๆกันก่อน จากนั้นก็บีบทับข้างหน้าเลย แบบนี้นะครับ อีกชิ้นหนึ่ง โอเค แล้วเราก็จะมาตกแต่งข้างหน้ากันด้วย ฟรุตตี้วันนี้เราเลือกใช้เป็น สตรอเบอรี่นะครับ อุ้ยตาย สตรอเบอรี่นะครับ สักสามชิ้นเนาะ แล้วก็มี ช็อกโกแลตเค้กนะครับ หั่นเป็นชิ้นเล็กๆเหมือนกัน ใส่ลงไป แบบนี้ครับ แค่นี้ก็น่ากินละ ยังไม่พอ เรา top ด้วยเชอร์รี่อีกหนึ่งลูก สะบัดน้ำเขานิดนึงนะครับ แค่นี้ ก็ เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราทำให้ครบก่อนแล้วเดี๋ยวเราไปจัดตกแต่งกันอีกทีครับ โอเคครับ ถึงขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะครับ คืออาร์มอยากให้มีสีเขียวนะครับ เอาไปตัดกับสีแดงนิดนึงนะครับ อาร์มก็ไปเจอพาสลีย์ในตู้เย็นนะครับ แต่งเข้าไปนิดนึงนะครับ บีบลงไป ชั้นเค้กของเรานี่ก็เตรียมพร้อมแล้วนะครับ สีชมพูหวานเลยนะครับ ปรึ้ง อึ๊บ นี่นะครับ จากนั้นก็ จับมาวางใน ชั้นเค้กของเราเลย แอบไม่เต็ม วางไปชิ้นหนึ่ง ปรึ้ง แล้วก็เอาชั้นที่สองนะครับ วางทับไปข้างบน แล้วก็ นำมาวางข้างบน อีกสามครับ ยังไม่เต็มอีก อีกอันหนึ่ง เรื่องมาก ปรึ้ง เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ โอ้ น่ากินมากเลยอะ ที่วางอันเดียวนี่ไม่สวยนะคุณผู้ชม แต่พอแบบ วางครบสี่อันนี้สวยขึ้นมาทันทีนะครับ สำหรับอัตราส่วนนะครับ สามารถติดตามชมได้ที่เว็บไซต์ของเรานะครับ ที่ food travel dot ที วี นะครับ ควงตะหลิวกินเที่ยวไทยไปกับ food travel dot ที วี วันนี้ สวัสดีครับ เจอกันครับ